ใครกำลังแอบหลงรักคุณอยู่ขอไพ่บอกที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Hermit พลังงานของคนราศีกัน The Moon พลังงานของคนราศีมีน Death พลังงานของคนราศีพิจิก แล้วก็ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟ ราศีกัน ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีทั้งความสดใส ความเศร้าในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ร่าเริงสดใสในขณะเดียวกันก็มีความวิตกกังวลในตัวเอง เป็นคนที่เข้าสังคมก็ได้ ร่าเริงสดใสก็ได้นะคะ อยู่กับผู้คนมากมายได้ ในขณะเดียวกันก็มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่ชีวิตผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะมากนะคะ น่าจะมีประสบการณ์ชีวิตเยอะพอสมควรเนาะ ผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ผ่านความเป็นความตายความเสี่ยงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เป็นคนที่มีความมุทะลุพอสมควรนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง แล้วก็หากอยากได้อะไรก็จะลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า คนที่แอบรักคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่แอบรักคุณอยู่ในตอนนี้หน่อยนะคะ เขาเป็นใคร คุณรู้จักเขาไหมนะคะ10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 1เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 6เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน Temperance พลังงานของคนราศีธนู Death พลังงานของคนราศีพิจิก ไม่น่าจะเป็นใครอื่นแล้วไหมนะคะ ต่างคนต่างมีเดท ต่างคนต่างเป็นแฟนเก่าคนรักเก่า มีพลังงานของการอยากขอโทษขออภัยขอโอกาส การเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาเป็นครอบครัว อยากกลับมาเป็นคนรัก รอคอยนะคะ รอคอยสถานการณ์ รอคอยคุณให้อภัยนะคะ เรามาดูกันต่อ ถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก เรามาดูกันต่อนะคะ 6ถ้วย มีทั้งอยากขอโทษ มีทั้งรักเก่าอยากรีเทิร์นนะคะ 5ถ้วย เป็นคนในอดีตจริงๆนะคะ จมอยู่กับอดีต จมอยู่กับเรื่องราวความเสียใจที่ผิดพลาดในอดีต ลืมอดีตยังไม่ได้ ลืมคนในอดีตยังไม่ได้ ยังคงฝังใจ ยังคงรัก ยังคงผูกพันนะคะ เป็นคนที่อยากใช้ชีวิตด้วย เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุด หรือว่าเป็นคนที่รักมากที่สุดนั่นเอง 4ถ้วยคิดถึง คิดถึง นึกถึง คิดถึงแต่เรื่องราวนะคะ ความทรงจำที่เคยมีร่วมกัน ไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่หยิบยื่นเข้ามาหรือว่าคนใกล้ตัวเลยนะคะ นั่งนึกถึงแต่3ถ้วยที่อยู่ตรงนี้นะคะ ในความรู้สึกของเขา 3ถ้วยที่ล้มไปนั่นเอง คิดถามใจตัวเองนะคะ ซ้ำไปซ้ำมา ถามแล้วถามอีกว่าคนในใจเขา คนที่เขารัก ใช่คุณไหมนะคะ ถามแล้วถามอีก ถามไปถามมานะคะ The Chariot อยากเดินทางมาหา อยากแก้ไขปัญหา อยากต่อสู้กับความไม่เข้าใจนะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นั่นเอง เป็นพลังงานของการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค การพูดคุยการปรับความเข้าใจนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพบเจอกับปัญหา อยากแก้ไขปัญหานั้นนั่นเอง ปัญหานั้นก็คือสิ่งที่เขา คิดกังวลอยู่ในใจ คิดซ้ำไปซ้ำมา วนไปวนมาแล้วก็วางไม่ได้ ตัดใจไม่ลง ยังคงนึกถึง ยังคงคิดถึง ยังคงเศร้าในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีความสุขในปัจจุบันนั่งนึกถึงแต่เรื่องราวในอดีต คนในอดีตฝังใจกับเรื่องราวที่จบไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว ความผิดพลาดที่ทำลงไป แล้วก็ ความผูกพันที่ยังคงเชื่อมถึงกันอยู่ ยังคงรักอยู่นะคะ การรีเทิร์นกลับไปหาคนเก่า การรอคอย การขออภัย เริ่มต้นใหม่นะคะ คนที่เขารักมากที่สุด พลังงานของตัวคุณเองนะคะ ก็ยังคงมีความว้าวุ่นใจนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ก็ยังคงคิดถึงคนเก่าอยู่แม้ว่าตอนนี้ชีวิตจะอยู่ได้ก็ตามนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงสิ่งที่ชัดเจนขึ้นมาในใจหลังจากที่เลิกลาจากกันไปก็คือ คนคนเดิมนะคะ ก็คือคนที่คุณอยากมีชีวิตด้วย คุณอยากจับมือเขาก้าวไปสู่เป้าหมายในอนาคตที่คุณตั้งใจไว้นะคะ คนที่คุณอยากจับมือไม่อยากปล่อยมือก็ยังเป็นคนคนเดิมนั่นเอง ยังไม่ใช่ใคร พลังงานของคุณนะคะ หากเป็นไปได้ก็อยากแก้ไขปัญหา อยากให้เขาติดต่อมาอยากพูดคุยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครนะคะ อยู่คนเดียวสันโดษนะคะ พลังงานของ The Hermit เนาะ ยังไม่ได้พูดคุย ไม่ได้เปิดใจพูดคุยกับใคร อยู่กับตัวเอง อยู่ในโลกของตัวเอง มีความเศร้าบ้าง หม่นหมองว้าวุ่นบ้างนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะวนเวียนกลับมาหากันได้อีกไหม แต่ว่าคุณก็ยังลืมเขาไม่ได้ หากเป็นไปได้ก็ยังอยากจับมือไปด้วยกัน อยากให้เขาเป็นอนาคตของคุณ ยังคงคิดอยู่ว่าหากว่าเป็นเขาอนาคตของคุณก็คงจะมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาคุณก็เป็นคนที่เขาไว้ใจปลอดภัยอยู่ด้วยแล้วมีความสบายใจที่สุดนั่นเองนะคะ คนที่แอบรักคุณอยู่ในตอนนี้ก็เป็นคนในใจที่คุณกำลังรอคอยนั่นเองนะคะ